ครับสวัสดีครับผู้ที่ติดตามนะครับแล้วก็ผู้ที่เข้ามาดูคลิปใหม่ นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำข้อมูลในส่วนการกรอกของสต็อกสินค้านะครับหรือคลังสินค้าในธุรกิจ ที่เกี่ยวกับมีสินค้าเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานขายหรืองานบริการนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำทั้ง ฟังก์ชันนะครับของโปรแกรมที่ ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนนะครับมีไม่กี่ฟังก์ชันเพื่อการทำงานที่สะดวกสำหรับผู้ใช้แล้วก็เรามา เพิ่มในเรื่องของ สินค้าเข้าไปในสต็อกแล้วก็มีการ เขาเรียกว่าปรับปรุงข้อมูลนะครับมีการ ยกเลิกรายการสินค้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในตัวของระบบโปรแกรมเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนด ในเรื่องของ รหัสสินค้านะครับ ให้ใช้เกี่ยวกับระบบบาร์โค้ดได้นะครับก็คือเราสามารถกำหนดในเรื่องของรหัสสินค้าเป็นตัวเลข13หลักแต่จริงๆในโปรแกรมนะครับเราสามารถที่จะสร้างรหัสสินค้าขึ้นมาเองได้นะครับตั้งแต่2หลักเป็นขึ้นไปเป็นต้นไปนะครับจนถึง13หลักแต่ถ้าเกิดว่าสินค้า ชนิดไหนนะครับที่มีบาร์โค้ดกำกับมาแล้วเราก็สามารถที่จะใช้รหัสของตัวสินค้านั้นได้เลยนะครับตัวโปรแกรมเนี่ยเราสามารถรองรับในเรื่องของ ตัวสแกนบาร์โค้ดนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีนะครับโอเคผมจะเริ่มแนะนำในส่วนของการ เพิ่มสินค้านะครับ อีกนิดนึงนะครับหน้าตาในส่วนของการกรอกข้อมูลตรงนี้นะครับ ในส่วนของการกรอกข้อมูลสินค้าเนี่ยเราสามารถที่จะ กำหนดขึ้นมาได้นะครับก็คือเราสามารถจะสร้างขึ้นมาได้ให้ตรงกับ ข้อมูลของสินค้าในธุรกิจของเรานะครับ หากเรามีเงื่อนไขต่างๆเราก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมสร้างขึ้นมาก็คือจะมีในเรื่องของรหัสสินค้านะครับอันนี้ผมกำกับไว้นิดนึงว่า รหัสสินค้านี่ไม่เกิน13หลักนะครับแล้วก็ชื่อสินค้าหน่วยนับของสินค้าราคาต้นทุนนะครับ ราคาขายปลีกหรือขายทั่วไปหน้าร้านนะครับแล้วก็ราคาเครดิต หรืออาจจะมีราคาในเรื่องของสมาชิกนะครับ แล้วก็สินค้าคงเหลือในสต็อกปัจจุบันนะครับแล้วก็สามารถที่จะระบุในเรื่องของตำแหน่งของสินค้าก็คือการวางของสินค้าได้นะครับตรงนี้ก็จะทำให้ ผู้ที่จัดสินค้าสามารถที่จะ ไปจัดสินค้าได้อย่างรวดเร็ว รู้ตำแหน่งของสินค้านะครับ แล้วก็มีการคำนวณในเรื่องของกำไรแต่ละส่วนไม่ว่าจะเป็นกำไรขายปลีกนะครับกำไรขายส่งกำไรขายเครดิตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือ สามารถที่จะโปรแกรมเนี่ยสามารถคำนวณให้เองเลยนะครับ สามารถคำนวณให้เองเลย อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมจะ มีเขียนว่ากำไรขายปลีกนะครับ นี่ผมใส่ว่าขายปลีกขายปลีกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสามารถที่จะแก้ไขในส่วนของกำไรตรงนี้ให้เป็นขายส่งหรือขายเครดิตได้ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างไว้นะครับ ซึ่ง ตัวเลขด้านหลังตรงนี้นะครับ จะคำนวณออกมาให้เองอัตโนมัตินะครับ อันนี้เราไม่ต้องคำนวณ เราสามารถที่จะใส่สูตรคำนวณให้โปรแกรมเป็นคนจัดการให้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มในเรื่องของการเพิ่มรหัสสินค้ากันก่อนเลย พร้อมกับ การใช้ฟังก์ชันนะครับ ใช้ฟังก์ชันของตัวโปรแกรมไปพร้อมๆกันนะครับ อันดับแรกนิดนึงนะครับ การกรอกข้อมูลในส่วนของสต็อกสินค้าเรานะครับ ระบบของเราคือสามารถจัดเก็บข้อมูลได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีเป็นหลักพันหลักหมื่น หรือหลักแสนรายการนะครับ อันนี้ระบบเนี่ย Open นะครับ สามารถใส่ในเรื่องของรายการสินค้าได้ Infinity นะครับ Infinity เลยตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะ เรียกข้อมูลค้นหาข้อมูลได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูและอธิบายไปด้วยนะครับ โอเค ผมจะเรียกข้อมูลนะครับ ให้ดูก่อนอันดับแรกเลยนะครับ ฟังก์ชันในการค้นหาข้อมูลที่เรากรอกไปแล้วนะครับ ที่กรอกไปแล้วก่อนเลยนะครับ กรอกไปแล้วก็คือในระบบเนี่ยให้ cursor เนี่ยมาอยู่ที่รหัส ตัวรหัสหรือตัว index เนี่ยก็คือเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวค้นหา ข้อมูลที่เราได้บันทึกไว้นะครับ ฟังก์ชันที่เราสามารถที่จะค้นหาได้ก็คือ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือให้ cursor เนี่ยอยู่ที่รหัสสังเกตนะครับ อยู่ที่รหัสตัวนี้นะครับ ให้ cursor กระพริบอยู่ที่รหัส แล้วเราสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันในปุ่ม F8 list ตัวนี้ด้านบนนะครับ F8 list ตัวนี้นะครับ สังเกตว่าถ้าหากผม เลื่อน cursor มาอยู่ที่ชื่อนะครับ ปุ่ม F8 list ด้านบนเนี่ยบนเครื่องมือบน toolbar ตัวนี้ ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะค้นหาข้อมูลได้นะครับ นอกจากว่าต้องอยู่ที่รหัสสินค้าเท่านั้น สังเกตนะครับ พอผมคลิกที่รหัสสินค้า F8 ก็สามารถที่จะ ค้นหาได้ทันทีนะครับ อันดับแรกเลยเราสามารถที่จะคลิกนะครับ ที่ปุ่ม F8 list ขึ้นมานะครับ ตัวโปรแกรมก็จะนำข้อมูลนะครับ ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ แสดงให้เราเห็นก็คือในช่องที่1นะครับ ในช่องที่ 1 ที่เขียนว่า index อันนี้คือเป็นรหัสสินค้านะครับ เป็นรหัสสินค้าที่เราสร้างขึ้นมาก็ได้ หรือใช้รหัส 13 หลักก็ได้นะครับ สแกนเข้าไปได้เลยนะครับ หรือจะคีย์เข้าไปก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกในการใช้งานนะครับ ส่วนช่องที่ 2 ก็คือเป็นข้อมูลนะครับ ข้อมูลเนี่ยเราสามารถที่จะดูได้โดยนะครับ โดยเลือกจากชื่อ field นะครับ ในช่องที่ 3 เนี่ยที่เป็น index name unit ทุน price นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรหัสของสินค้านะครับ ก็คือ index ชื่อก็ name ก็คือชื่อของสินค้าเห็นไหมครับ ก็จะแสดงให้ดู unit ก็คือหน่วยนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะ คลิกดูได้นะครับ คลิกดูได้ทั้งหมดเลยตามที่เรากำหนดไว้นะครับ ในแต่ละ field นะครับ อย่างเราต้องการที่จะค้นหา รหัสของสินค้านะครับ ในช่องบรรทัดตรงนี้ด้านล่างนะครับ ที่ cursor กระพริบอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะ คีย์รหัสหรือสแกนบาร์โค้ดลงไปได้เลยอย่างเช่น ผมจะค้นหา นะครับรหัสนี้นะครับเนี่ย เมื่อเราคีย์ลงไปนะครับ หรือสแกนบาร์โค้ดลงไปเนี่ย ตัว cursor ที่เป็นแถบสีน้ำเงินก็จะวิ่งไปที่รหัสนั้นทันทีนะครับ เมื่อหาเจอแล้วเราก็ตอบตกลงนะครับ ตอบตกลงข้อมูลต่างๆ ที่เรากรอกไว้เนี่ยก็จะ ขึ้นมาก็คือจะแสดงขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ว่าสินค้านั้นมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือการค้นหานะครับ นี่คือการค้นหาจากรหัส แต่หากเราต้องการค้นหาจากชื่อ เราก็มาคลิกที่ name ตรงนี้เราก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ เราก็พิมพ์ลงไปได้เลยว่า ชื่อสินค้าที่เรากรอกไว้เนี่ยเป็นอะไร แล้วโปรแกรมก็จะ ค้นหาให้เองนะครับ ก็คือแถบสีน้ำเงินก็จะวิ่งไปเมื่อเราเห็นนะครับ หรือเราสังเกตแล้วว่า เป็นรหัสหรือเป็นชื่อที่เรา กำลังค้นหาเราก็แค่ตอบตกลงแค่นั้นเองนะครับ ตอบตกลงก็ ข้อมูลที่เราเลือกก็จะ เด้งขึ้นมาให้เราเห็นได้นะครับ ให้เราเห็นแล้วเราก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไร แก้ไขปรับปรุงได้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เพิ่ม เรียกข้อมูลมาดูนะครับ แล้วเพิ่มข้อมูลเข้าไป แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขนะครับ หากมีราคาเปลี่ยนแปลงนะครับ เราสามารถจะปรับราคาได้ นะครับเนี่ยเราสามารถจะปรับราคาได้แล้วก็บันทึกข้อมูลใหม่นะครับ ก็คือฟังก์ชันที่เป็นรูปแผ่นดิสเกตตัวนี้นะครับ เล็กๆตรงนี้ เราก็สามารถที่จะ คลิกเพื่อบันทึกได้วิธีการบันทึกนะครับเราเอาเมาส์มาคลิกที่แผ่นดิสเกตหรือเราใช้ฟังก์ชันบนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับกด Ctrl S นะครับก็จะเป็นการบันทึกเช่นเดียวกันนะครับส่วนการค้นหานะครับเมื่อกี้เนี่ยกด F8 list ใช้เมาส์ใช่ไหมครับหรือเราจะใช้ฟังก์ชันบนคีย์บอร์ดนะครับเราก็กด F8 ขึ้นมาได้เลยนะครับอันนี้ก็เพื่อความสะดวกแล้วแต่การใช้งานที่ผู้ใช้สะดวกนะครับแล้วก็รวดเร็วนะครับอันนี้เรามีฟังก์ชันให้เลือกนะครับให้เลือกใช้ เมื่อเราทำการแก้ไขบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับหากเราต้องการที่จะก็เรียกว่ายกเลิกอย่างที่ผมแนะนำเมื่อกี้ยกเลิก นะครับ ผมเรียกรหัส นี้ขึ้นมาเพื่อยกเลิกรายการสินค้าผมก็ กดเพื่อเรียกข้อมูลมาแล้วผมก็ไป กดที่เครื่องมือที่เป็นเครื่องหมายกากบาทสีแดงนะครับ อย่างนี้ก็คือกด1ครั้งคลิก1ครั้งนะครับก็จะทำการยกเลิกรหัสนั้นทันทีนะครับเห็นไหมครับไม่มีแล้วนะครับ ใช้ง่ายนะครับใช้ง่ายฟังก์ชันไม่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็ อีกหัวข้อหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับจะแนะนำ นะครับก็คือการเพิ่มเมื่อกี้ยังไม่เพิ่มนะครับเรียกข้อมูลมาดูเรียกข้อมูลมาแก้ไขแล้วก็ยกเลิกรายการสินค้านะครับทีนี้ผมจะเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ เพิ่มรายการใหม่ลงไปเลยนะครับผมตั้งรหัสเป็น5หลักแล้วกันนะครับ5หลักก็คือ1 2 3 4รหัสเป็น001แล้วกันนะครับ เราก็คีย์รหัสเสร็จนะครับรหัสตรงนี้นะครับอย่างที่บอก ตั้งแต่2หลักขึ้นไปไม่เกิน13หลักนะครับ การตั้งรหัสเราก็สามารถจะตั้งให้เป็นหมวดหมู่ได้โดยการใช้ตัวเลขล้วนๆนะครับหรือเราจะใช้ตัวอักษร นะครับผสมกับตัวเลขก็สามารถจะกำหนดรหัสขึ้นมาได้ตัวอักษรเนี่ยจะอยู่หน้าอยู่กลางอยู่หลังก็ได้นะครับอันนี้ก็เลือกตามความเหมาะสมของสินค้านั้นๆนะครับหรือการจัดหมวดหมู่การจัดประเภทของสินค้านั้นๆได้นะครับเมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเรากด Enter โปรแกรมก็จะไปลำดับหรือขั้นตอน ต่อไปก็คือการกรอกชื่อนะครับอย่างเช่น รายการนี้ ผม จะกรอกข้อมูลนะครับชื่อสินค้าลงไปนะครับ กรอกข้อมูลได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ โอเคอันนี้เป็นจอคอมพิวเตอร์แล้วกันนะครับ จอคอมพิวเตอร์ ขนาด 24 นิ้ว โอเค สมมุติว่าชื่อของสินค้ามีแค่นี้นะครับ หลังจากที่เรา กรอกข้อมูลชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด Enter ไปยัง field ถัดไปก็คือหน่วยนับนะครับ เป็นชิ้น นะครับ1ชิ้นนะครับหรือ1จอก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ สินค้าที่เราเรียกนะครับ ต่อมาราคาต้นทุนนะครับเราก็สามารถใส่ราคาต้นทุนเข้าไปได้นะครับสมมุติว่า 2,500 ขายอยู่ 2,800 นะครับขายทั่วไปหน้าร้านนะครับ เห็นไหมครับกำไร ที่แสดงให้เห็นก็คือ300 บาทนะครับก็คือ เราใส่สูตรไว้แล้วโปรแกรมก็จะคำนวณให้เองอัตโนมัติส่วนราคาขายเครดิตนะครับราคาขายเครดิตตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อทีหลังนะครับอันนี้ผมใส่ราคาขายเครดิตให้ก่อนนะครับขายเครดิตอยู่ที่ 2,900 แล้วกัน นะครับ ตรงนี้เราใส่ตัวเลขเข้าไปได้เลยนะครับ 2,900 กำไรขายเครดิตก็อยู่ที่400นะครับราคาขายสมาชิกนะครับอาจจะเป็น 2,700 นะครับ นะครับราคาขายสมาชิกก็กำไร200นะครับแล้วก็ field ถัดมาก็คือสินค้าคงเหลือในสต็อกนะครับว่าเรามีทั้งหมดเนี่ย กี่ ชิ้นนะครับสมมุติว่ามีอยู่20ชิ้นนะครับ20ชิ้นหรือ20จอนะครับกด enter นะครับในมูลค่าของสินค้าทั้งหมดเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าคำนวณต้นทุน นะครับ คำนวณต้นทุนกับสินค้าคงเหลือมีมูลค่าของสินค้าทั้งหมดเนี่ยประมาณ 50,000นะครับ 50,000 บาท นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ โปรแกรมทำการคำนวณให้เรียบร้อยเมื่อเราใส่สูตรเข้าไปแล้วก็ตำแหน่งของสินค้านะครับอยู่ที่ชั้นไหนเราก็ว่ากันไปนะครับ 1A 2B อะไรก็ว่ากันไปหลังจากที่เรากำหนดเรียบร้อยแล้วกด Enter นะครับ โปรแกรมก็จะถามเรานะครับว่าข้อมูลที่เรากรอกลงไปทั้งหมดเนี่ย นะครับ เราต้องการจะบันทึกหรือไม่หรือว่าต้องการจะเก็บค่า record หรือไม่ถ้าเราตอบตกลงแสดงว่าเราต้องการที่จะบันทึกนะครับหากเรากดยกเลิกนะครับเราก็จะไม่บันทึกอันนี้ง่ายๆนะครับเมื่อเราต้องการบันทึกเราก็ตอบตกลงนะครับเห็นไหมครับ เมื่อเราตอบตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับ cursor ก็จะวิ่งไปที่รหัส นะครับเพื่อที่จะเริ่มต้นรหัสใหม่ทันทีนะครับ พอผมใส่รหัสใหม่เมื่อกี้บันทึกไปแล้วนะครับ0001เนี่ย พอผมเปลี่ยนเป็นรหัส0002นะครับกด enter เห็นไหมครับ ข้อมูลของรหัสก่อนหน้านี้ก็จะเคลียร์ให้เพื่อให้เรากรอกข้อมูล สินค้าตัวต่อไปได้ทันทีนะครับ อันนี้คือในส่วนของการกรอกข้อมูล เพิ่มข้อมูลเข้าไปในคลังสินค้าของเราหรือในสต็อกของเราเห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ นะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลลงไปใน ระบบสต็อกเนี่ยได้แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็การค้นหาเมื่อกี้เราใช้ F8 แต่มันยังมีการค้นหาอีก นะครับ มีวิธีการค้นหาอีกในกรณีที่เราไม่กด F8 ให้เคอร์เซอร์อยู่ที่รหัสนะครับ เราสามารถที่จะค้นหา เขาเรียกว่า ค้นหาตามลำดับนะครับ ค้นหาตามลำดับได้นะครับเนี่ยเราสามารถ นะครับค้นหาตามลำดับได้ ก็คือถ้าเปรียบเสมือนก็คือ back ไปหน้า back ไปหลังนะครับ ได้ทั้งหมดในรหัสใกล้เคียงที่เรากรอกลงไปนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ส่วนฟังก์ชันที่เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ และมีตัว F ก็คือ field field ก็คือลำดับในการกรอกเราจะไป field แรกหรือ field สุดท้ายเลยในทันที สมมุติกรณีนี้นะครับ สมมุติว่าเราแก้ไขข้อมูลนะครับ อยู่ หน่วยนับ สมมุติว่าเรา กรอกเสร็จแล้วนะครับ เรากดไปที่ F เพื่อไปที่ field สุดท้ายนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นกดบันทึกปุ๊บนะครับ ก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ฟังก์ชันตรงนี้ใช้ง่ายมากนะครับ ใช้ง่ายมาก นี่คือการ กรอกข้อมูลลงไปในสต็อกสินค้านะครับ แล้วข้อมูลในสต็อกเนี่ยนะครับ เราสามารถ ที่จะดึงไปในเอกสารอื่นๆได้ ไม่เฉพาะว่ารับเข้ากับขายออกนะครับ หากมีการก็เรียกว่าเบิกของยืมของมีใบยืมมีใบเบิกหรือใบยืม หรือใบ เขาเรียกว่า แทงจำหน่ายหรืออะไรพวกนี้ เราสามารถที่จะดึงข้อมูลจากสต็อกเนี่ยไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ สามารถที่จะแชร์ข้อมูลกันได้นะครับ เห็นไหมครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ หากเพื่อนๆที่ติดตามกันอยู่หรือลูกค้า หรือผู้ที่ได้มาเจอคลิปเกี่ยวกับโปรแกรมระบบงานนะครับ สามารถเอาไป ก็เรียกว่าเอาไปใช้ในสำนักงานได้นะครับ เกี่ยวกับการขายสต็อกสินค้าหรืออื่นๆ เพราะว่าโปรแกรมตัวนี้เราสามารถจะสร้างระบบ ให้ตรงจุดนะครับ ให้ตรงจุดกับธุรกิจนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขเมื่อมีการปรับปรุงระบบก็สามารถแก้ไขได้นะครับ แล้วก็ท่านสามารถที่จะติดตั้งนะครับ โปรแกรมตัวนี้ผ่านระบบออนไลน์ได้ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ เราสามารถที่จะรีโมทติดตั้งโปรแกรมได้ หลังจากรีโมทแล้วเราก็มีการแนะนำการใช้งานของตัวโปรแกรมนะครับ แนะนำการใช้งานตัวโปรแกรมให้ผู้ใช้เนี่ย เรียนรู้นะครับ แล้วก็สามารถทำงานเองได้นะครับ เข้าใจในระบบ แล้วก็สามารถที่จะปริ้นเอกสารนะครับ ตั้งแต่การกรอกข้อมูลจนถึงการปริ้นเอกสารออกมานะครับ แล้วก็ยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกนะครับ หากใครสนใจเกี่ยวกับระบบของโปรแกรมก็สามารถติดต่อได้นะครับ ตอนนี้เรามีโปรนะครับ มีโปรพิเศษราคาพิเศษให้นะครับ ก็สามารถติดต่อแล้วก็โทรมาจองคิวเพื่อติดตั้งนะครับ นัดวันติดตั้งได้เลยนะครับ ใครสนใจก็รีบเลยนะครับ แล้วก็ใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆของเราที่ทำธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะนำโปรแกรมที่ผมแนะนำให้หรืออธิบายข้อมูลเนี่ยไปใช้ในสำนักงาน ไปใช้กับธุรกิจเนี่ยก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆของเรานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้ทำคลิปในเรื่องราวต่อไป ซึ่งจะมีส่วนประกอบหลายๆ แบบฟอร์มนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนการสร้างแบบฟอร์มด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจข้อมูลหรือโปรแกรมประเภทนี้ก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับ ผมจะทำคลิปขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะลงไว้ในบนอินเทอร์เน็ตนะครับ บนอินเทอร์เน็ต หากใครต้องการข้อมูลในส่วนอื่นๆ ก็สามารถปรึกษาได้นะครับ ยินดีให้ข้อมูลกับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ สวัสดีครับ